สร้างบ้านเสร็จแล้วจะแนะนำต้นไม้ที่ให้ความร่มรื่น แนะนำอย่างไรครับ
ต้นไม้ให้ความร่มรื่นสำคัญมากนะครับ เพราะว่าต้นไม้ทุกต้นให้ความร่มรื่นถูกไหมครับ แต่เขามีสิ่งหนึ่งที่เขาจะกวนใจเราคือหนึ่งผลนะครับ ผลของเขาที่มียาง หรือว่ากิ่งเขาที่มียาง เขาจะตกใส่บ้านเราเลอะเทอะ เช็ดล้างไม่ออกนะครับ นี่คือข้อระวังเราต้องหาพันไม้ที่ไม่มียางไม้ หรือผลไม้ที่ไม่เป็นยางเหนียวนะครับ อย่างเช่นพวกต้นไทรลูกไทรนะครับสองนะครับสิ่งที่เราต้องระวังที่จะเลือกใช้ร่มเงาต้นไม้ในบ้านเราเนี่ยก็คือราก หากรากเขาเป็นรากที่ชอนชัยเก่ง เราต้องเลี่ยงเลยนะครับ หรือหากเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติแนะนำขุดทิ้งตัดทิ้งเถอะครับ เพราะว่าเขาสร้างปัญหาให้บ้านเราแบบรุนแรงมากๆนะครับ มีหลาย ๆ เคสนะครับที่บ้านถูกงัดงัดฐานราก งัดคานด้วยรากของไม้ทำให้บ้านที่เราสร้างเนี่ยเสียหายนะครับ โครงสร้างหากถูกงัดพวกนี้ต้องมีการทุบรื้อทำใหม่นะครับ ยิ่งถ้าเป็นโครงสร้างคสลคอนกรีตนะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากถือเป็นภัยคุกคามเงียบนะครับ หากเราเลือกพันไม้ที่ไม่ถูกต้อง เดี๋ยวนี้มีพันไม้ให้เลือกใช้หลายประเภทนะครับ search เข้าไปดู Google ก็ได้ครับสิบไม้มงคลที่ปลูกใกล้บ้านได้ อย่างเช่นพวกจำปีนะครับ กระดังงา ไม้พุ่มต่างๆ ที่มีความสูงประมาณไม่เกิน สิบ เมตรก็ดีนะครับ เพราะเราจะสามารถดูแลรักษาเขาง่าย ใบไม่ค่อยร่วงนะครับ ก็จะมีแนะนำอยู่หลายพันไม้ พี่ๆลองศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ เรามีความพร้อมอย่างสูงสุดที่จะออกแบบและผลิตบ้านน็อคดาวน์ให้สามารถตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการ ด้วยทีมงานช่างที่มีประสบการณ์สูงเฉพาะทาง พร้อมส่งมอบบ้านน็อคดาวน์คุณภาพสู่ทุกครอบครัวคุณ